เอ้ย เอื้อยมารับแล้วว่าสิ มารับแล้วบ่
ไปบ่
ไปนอนอยู่เฮือนป้าบ่
ไปบ่
เชะเชะเชะ
ใส่นี่ เอา
เออ เอาน้องนั่ง เอาน้องนั่ง
นี่ เอา เอา นั่ง
ลอกเอาเจ้าน่ะ สิเลือก เจ้าสิลอกตัวใด
ลอกตัวใดเด้อแม่ เลือกสีชมพู อ่ะ ขอบใจก่อน ขอบใจก่อน ขอบใจตุ้ยก่อน นมมือ
สบายดีเด้อ
โดย ขอบใจเด้อตุ้ย เอาไปคุใส่ท้องให้นั่นแหละ อาอินมาท้องนับเปื่อย
ฮ้อน มึงเนี่ยบ่ได้เสือน้อยเนี่ย ฮ้อนคือบ่เข้า
ปล่อยเลย เปิดเบิ่งดู อายป้าลุง ท้องนั่นเพิ่นเอาน่ะ ท้องนั่น
ท้องเป็นหยังเพิ่นน่ะ
ท้องเป็นหยัง
มาลายมึงอยู่ห่า
ไขมันน่ะดิน
มาบาย มาบายเบิ่ง บายเบิ่ง บายเบิ่ง
อ่ะ แป้งน่ะใส่มันเย็นใช่หรอ เฮ็ดไปจังได๋กระดูกกุกกัว ฮะ เตรียมใส่หมวกไปใส่ดอก
ไปนำวิน
ไปนำวิน ไปรับน้องวินบ่ ว้าย ตื่นเช้ามาไปรับน้องวินมา นอนอยู่เฮือนน้องเซอร์อีกแล้ว เฮือนพี่เซอร์มันเย็นแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ มันยังใส่กอดยังใส่น้ำมือนะ มันยังตัวนี้
แป้ง
แป้งหยัง
แป้งตุ้ย
แป้งตุ้ย แป้งเย็นคักแท้นี่ ตุ้ยฮ้อน
ตุ้ยฮ้อน
ตุ้ยฮ้อนก็เลยเอาแป้งเย็นไปให้ลาวบ่ ป๊าดตุ๊ พี่น้องเอ้ย ไปรับน้องชายเพิ่นมาดิ้นนำอีกแล้วเนาะ
อ้าว
เพราะว่านอนอยู่เถียงน้อยนาแม่ตุ้ยฮ้อนฮ้อนว่าซั่น ไป สบายดีป้าลุงเนี่ยปะ อ่ะ สบายดีน้องมือ โดย ไป ไปพ้อกันอยู่นาแม่ตุ้ยเลย อ่ะ เอาแป้งให้แม่ตุ้ย แป้งเย็น โอ้ย แม่ตุ้ยบอกให้เอาแป้งเย็นลงไปให้พี่น้องเอ้ย ฮ้อนแล้วว่ะ ไปไป ลงไปพ้อกันนาแม่ตุ้ยพุ่นแหละ สบายดี สวัสดีเด้อป้าลุงเด้อ
โอ้ เจ็บ เจ็บ
เจ็บบ่ เอาลงมาอีกเนาะ สิบมันเกาะเจ้าบ่ดุ
สิบมันเกาะเฮา
สิบมันเกาะเฮา เอาลงมา ป้าขึ้นมานี่ ปิ๊กปิ๊กเสียวดิน อยู่บ่สละ มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้ว พอกัน เนี่ยหมาคบไก่อีกแล้ว โอ้ย ซ้ำดอกเอาหมามาคบไก่พอแขกอันนี้ หมาลิ้นนี่ลงมาพี่มันขี้ดื้อเด้อ หมาลิ้นนี่ ดื้อคือคนเลย อุ้ย ฮ้อนพี่น้องเอ้ย อากาศฮ้อนเป็นเหตุ ฮ้อนประมาณ 40 องศา ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ฮ้อนซ้ำ มึงเนี่ย มา มาฮอดแล้ว ไป ใส่เอายังมาให้ตุ้ย อันนี้กระติบข้าวแม่ตุ้ย อันนี้เอาไปเอา บอกกันเด้อ เอาแป้งให้ตุ้ย อ่ะ อ่ะ ไปเอาติบข้าวนี่ อยากกินน้ำ ไปกินอยู่เถียงตุ้ยพุ้นปะ เนาะ มาวินแบบมารับเอาวินได้นี่ เนี่ย วินอยู่กับแขกเนี่ย บ่อยู่บ่นอนบ่วินเอ้ย อยากเมือนอนเฮือนเอื้อยบ่ ใส่เสื้อบ่อยู่ มันอยู่ตารางพุ้น บ่เป็นหยังดอก บ่ย่านเนี่ย ย่านกะพี่น้องเอ้ย เอื้อยมารับแล้วว่าสิบ่ดู ตุ้ยเอ้ย อยู่บ่ เด้น่ะ ตาสายง่วงอยู่น่ะ เอ้ย เฮ็ดบ่นอน บ่นอนบ่ เอื้อยถามนะ แน่ เอื้อยยังบ่ลงมารับ มาให้พ่อแขกขึ้นไปส่งบ่ ไปขึ้นไปเด้อ จ๊ะเอ เตยแต่เชะอีกแล้ว เอ้ย เอื้อยมารับแล้วว่าสิ มารับแล้วบ่
ไปบ่
ไปนอนอยู่เฮือนป้าบ่
ไปบ่
เชะเชะเชะ
ใช่นี่ เอา
เออ เอาน้องนั่ง เอาน้องนั่ง
นี่ เอา เอา
ใช้ตุ้ยนะ เอาไปให้ตุ้ยนี่ อ่ะ
เอา เอา
ให้ตุ้ยแป้งนี่
เอ้ย
นี่ นี่ เอ้า ใช้ตุ้ยนะ ใช้ตุ้ยจะม้อยอยู่นี่ นี่
ตุ้ยนอนยักอยู่
เอ้า ตุ้ยคือนอนดีเนี่ย เป็นยังไงนะ
โอ้ย ฮ้อนเนาะ
อู้ ฮ้อนยังนอนได้เนาะเธอ
เดี๋ยวไอ้ตุ้ยมึงนี่ นี่ไง
นี่นี่เชอะ เอาให้แขกกินน้ำเลยเชอะ แม่ปิ้งมาเนี่ย นี่นี่ เบิ่งดู ได้ยังให้แขกกินนี่
ยังมา
นี่นี่นี่ ให้แขกเบิ่งดู ให้แขกเบิ่งดู
ใจ
แม่นบ่ แม่นยัง
มาเบิ่งดูฮะ
กินกาแฟก่อนเข้าคือสีสั้นๆ <laughs> เอ้า มาให้แขกกินแน่ อันหนึ่ง ให้อันหนึ่งพอ
มาดู มาดู
เอานั่นแหละให้เรา มื้อนี้เอายังพุ่นวะ
โอ้ย ขอบใจเด้อ
แขวพ่อแขก แขวพ่อแขกแหนบ่ได้ดอกเชย ปีกเป็ดเหลือแต่มื้อวานนี่ หากะอบ
นั่งๆ อยู่
นี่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  ของตุ้ยนี่ ของตุ้ย จักพัน จักพันบอกแล้ว จักพัน นี่ ฮึ แล้วฮอดเด้
เมื่อไหร่น้องล่ะ
โอ้ย วินทำปากน้ำพ่อแขกได้
มาแล้ว
ตุ้ยเอ้ย อ้าว ตุ้ยอยู่พี่ใช่เนาะ
สบายดีเด้อพุ่น
เตรียมนี่เนาะ เตรียมสิขึ้นเฮือนหมู่ดีหล่อนี่
ก็ให้
บ่ได้มีเงินจ้างเฮือนบ่เตียงได้สิบอก
เหลือล้านเดียว
ฉันก็ไปซะ ไปเฮือนบ่เตียงเดือน 2 ล้าน 5 ไป
มันคือไกลใช่ปะ
ไกลใช่ ซ้ำกันกับเฮือนป้าค่ะเนาะดิน
แม่
อ่ะ แต่แก้วกาแฟ
แตะ
ตกแตะ
สีน้ำเอามานี่
วินเอ้ย อยากกินบ่ ใช้เอ้ยนิ้วไปใช้ทำไมอยู่ เฮ็ดช่วยให้แม่ตุ้ยบ่
สวย
ตาย
มึงไงปะ ป้อนข้าวอันกล่องมันบ่กินแล้วจะเฮ็ดได้บัดนี้
เอาต้มเอา
ว่าสิต้มข้าวให้เพิ่นบัด
ต้มข้าวใส่ผัก มันจัง
ใส่อันหมาก
มีวิตามิน
หมากอื้อเนาะ
หมากอื้อก็ได้ผักตำลึงก็ได้บ่แกะก็ยาเป็นหยัง เออมันฮ้อนดีดอก
เจ้าน่ะมันนั่นน่ะ
เออมาสิถือให้ทาน บอกว่าลุงดูกินหยังอันนี้
กินยังลูก
ไก่
กินไก่
ไก่
แม่นว่าไก่
ถามเป็ดดูแม่นบ่ไก่
กาบได้ดุปีกกาบอันกาบกาบหันได้
ปีกกาบ
อุ้ยทางกินกาบแท้ดินน่ะ
เยอะมันสิครบก้นดินเนาะเฮากินได้เนาะดินเนาะ
เอาจ้ะ
ปีกกาบ
บ่แม่นที่น่ะกาบพี่ละออกๆอยู่พี่ละ เอ้ยแต่สั่งอ้าวดู
นั่นน่ะ
เอ้ยได้นิ้วมากินน้ำนะ
หุ่นมาได้
มันถึงว่าสมหนามันเป็นไงสุด
บอกให้มาลิ้นจัดการไก่พ่อแขกแล้วนะจะได้กินต้มมันนี่อ่ะ หมอเจ็ด
แซ่บบ่
จะเตรียมตัวขึ้นเฮือนป้าอีกแล้วเฮือนป้าก็สิเย็นซำใดเด้หากเย็นกูนี่อยู่หน่อยหนึงเนาะ
มันนี่มันแหมนะ
มันร้อนมันอยู่กลางอากาศโพด
นั่งน่ะกินน้ำ
ให้กิน
น้องอยากกินน้ำให้น้องแห่แล้วนะลิน
ให้น้องกินน้ำบ่
อืม
เอาขึ้นแพแล้วเนี่ยนะมาท้องน้ำเปื่อย
ห่านแล้วฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ยท้องจนเปื่อย ช่างว่าวแท้เลย
ขอโทษนะพี่น้องนะพื้นอันนี้พื้น
ไขมันเพิ่น
แม่น
สั้น
มันเป็นสั้นเนี่ยเนาะมันเป็นพักเป็นพักเป็นสามพัก
จุเมตุ้ยไปขึ้นไปเบิ่งแล้วไปใส่ให้แล้วไปใส่ท้องให้แล้วไป
นะ
แกะใหม่ๆเลยนี่เบิ่ง
ขายตัวขาย
ใส่เบิ่งก่อน
บุยุก
เนี่ยอยากเอาค่ะ
มามาสิใส่ให้มาดินดินสิใส่หลังให้ดินมาใส่หลังให้ดินมา
หมอหมอเอาไว้ครับ
โอ้มาแล้ว
เอาแป้งเย็นมาให้ไปตุ้ยหลานรอบมึงกัน
ลารอบมึงก่อนบ่ลินน่ะ
เบิ่งหลานใส่ยันเย็นจะจ้อยอยู่นี่
ตะกี้ว่าจักพันมานี่บ่จักพันได้ดินเลย แนวอันหลานใส่เด้
เอาใส่กับประเดิมให้ไปตุ้ยกันละ
หานเครื่องแม่นวินเด้
เย็นก้นมาด้วยเย็นวะเฮ้ยเวลาฉันได้ออกไลน์ซื้อ
เย็น
เย็นเพิ่นว่า
เย็นมาด้วยมาด้วย
อ่ะพน้องวินน่ะนี่คู่จะน้องวินเห็นเป็น
ใส่น้องวินน่ะพอดีมันออกงอนออกร้อนได้ดิ
บ่วิน
แม่เย็นแล้ว มันเย็นนะลูกพอเป็นงี้มันเย็น
น้ำแข็งได้ดิเห็นบ่น้ำแข็ง
น้ำแข็งแช่ล้างแรกไปไปใส่ล้างให้มันตุ้ยไปไปนี่เอาคืนให้ตุ้ยกินน้ำนี่อ่ะกาแฟมันยังเดือหน่อยนึงโดดถอกน้ำห้อนซะนี่เลยเอาลองปลุกใหม่แล้วเลย
เอาพวกเอาให้เราเห็นใส่เปรกบ่
ไปเดี๋ยวไปไปไปขึ้นน้ำตุ้ยกันไป
ไปไป
ว้ายพอจังวิน อยากขึ้นไปน้ำป่าเนี่ยห้อนเลยเนาะ
ฮ้อนได้มึงแน่นี่กับมึงแน่เดียมึงแน่นี่นะฮ้อนคือจังนี่
มันต่ำพี่น้องเอ้ยหลังคามันต่ำโพด
นี่นะนิ้วตัวแพ้รูปให้มึงแน่นี่เว้ยว่ะ
เอาแพ้ซุป
บัดนี้ว่ะ
เอาแพ้ซุปน้ำเย็นดิ
นี่เลือกเอา
ยังดิ
เล่นให้เด้อถ้าตาเห็น
อะไรแพ้ไหมอาเป
เห็นหุ่งนะ
กาแฟกาแฟเราก็อ้วน
งาน เราลูกอ้วนนี่มันหักอ้วนเด้อลูกเด้อ เมื่อน่ะพากันอยู่ชังไปจ้างเอ็กแล้วว่ะ เล่นให้แม่เฒ่ามาให้บ้านนี่
โดย
เฮ้
โอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย
เจ้าสิเอาอันใดเจ้าก็เลือกเอา
แพ้ตู้ตำแยบ่
เด้อ เข้าตุ้มแย่เนี่ย นี่นะ
โดยเพิ่นเอาเนี่ยก็มาขอบใจแม่ตุ้ย ยามมา นี่มาให้ตุ้ยนี่อ่ะ
เลือกเอาเด้อ แต่ลูกยื่นมานี่
ไผหยิบแพ
เราว่าคักแค่นี้เราอ่ะ เอ้า
แม่ตุ้ยตำแย
เก่งกับเบิดเท่านี้
ตุ้ยตำแยบ่ตำแพ
น่ะ แล้วว่ามือ ถ้าหากเฮ็ดวังหนึ่ง
ตำมือได้นี่ งานฝีมือได้นี่
ปันกันผู้
เอาไว้เจ๊น้องเชอบ่ บ่เชอ เอาไว้เจ๊น้องเชอบ่
ว่านี่นะ
ว้าวโธ่ มันดูมันบ่แม่นแพ้เจ๊หรอบ่ เอ้า เบิดรุ่นไปแซงมันฮ้อนไปสิเนี่ย เอาแพ้ไปนี่ได้เจ๊ มันจังบ่ฮ้อน
อันถ้าแม่ชาเพ่งเด่นนี่ 20,000 อันนี้เพิ่น
อ้าว เฮ็ดตีนนะลูก เฮ็ดดื้อบ่ดื้อ
เล่นไว้ว่าเด้อนางเด้อ เจ้าสิเอาตัวใด
ให้ตุ้ยเห็นน้ำเนี่ย เอ้า
เจ้าจะเอาตัวพัง ลอกเอาเจ้าน่ะ สิเลือก เจ้าสิลอกตัวใด
ลอกตัวใดเด้อแม่ เลือกสีชมพู อ่ะ ขอบใจก่อน ขอบใจก่อน ขอบใจตุ้ยก่อน นมมือ
สบายดีเด้อ
เลย ขอบใจเด้อตุ้ย
ป้าลุง
นี่ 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 ให้เราก่อน
ชามาดินน้ำ
เอาไปคุใส่ท้องนั่นแหละ อายินมาท้องน้ำเปื่อย
ฮ้อน บางเนี่ยบ่ได้เสือน้อยเนี่ยฮ้อนคือบ่เข้า
ปล่อยเลย เปิดเบิ่งดู อายป้าลุง ท้องนั่นเพิ่นเอาน่ะ ท้องนั่น
ท้องเป็นหยังเพิ่นน่ะ
ท้องเป็นหยัง
มาลายมันอยู่ห่ะ
ไขมันน่ะดิน
มาบาย มาบายเบิ่ง บายเบิ่ง บายเบิ่ง
อ่ะ แป้งน่ะใส่มันเย็นใช่หรอ
อันนี้นะ
มันเย็นได้นี่น่ะ
ขอบใจเด้อ ขอบใจ ขอบใจ
ขอมาสิ จ่ายมา จ่ายมาไปสิ เอาเด้อ จ่ายมา
เท่าไหร่ เท่าไหร่
เท่าไหร่ลูก
เท่าไหร่
10 บาท อู้ย บ่ได้แพงจังนี่ 10 บาทหนึ่ง ตุ้ยรีบจ่ายโลด ซ้ำดอก 5,000 บ้านเฮา 10 บาท ป้าลุงเอ้ย ขายแป้งให้ตุ้ย 10 บาท มันก็ลุกทุนแล้ว <laughs> ลิ้นก็ใส่ติ
คนบ่ดิน
ยังให้ตุ้ยชิม
เย็นได้บัดนี้ เย็น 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 แป้งมันคำนะบ่เย็น ใส่มันก็บ่เย็น
อ้าว แป้งเด็กน้อยมันก็บ่เย็นแน่นอนดินเนาะ
ลอกอันนั้นแม่สิเลือกเอาตัวใดนะ เลือกเอาเด้อ เมื่อเล่นให้แม่เด้อ
แล้วแต่ตุ้ยสิให้เด้อ สวัสดี
บ้านอันเลิก เลิก เลิก อันนี้นะแพ้น้อย อันนี้นะ อันนี้นะน้อย อันนี้นะแพ้น้อย
อันนี้เอาไว้ให้พ่อจันไป เวลาไปวัดเนาะดิน
เออ ไว้ให้พ่อ
ทำบุญ
ฮะ
ตัวนี้ไง
อันนี้ใหญ่ อันนี้นั่น ตัวใหญ่ อันนี้น่ะ นี่ใหญ่ ใหญ่ ตัวนี้นั่น ตัวใหญ่ เจ้าสิเอาอะไร เจ้าก็ลอกให้พ่อเจ้าเด้อ เอาว่าหนึ่งเด้อ ลอกเอาเด้อ
เลย
เอาตัวใดก็เอา อันใหญ่ก็เอา อันน้อยก็เอา เอาโลดเด้อ
เมื่อ เอาตัวนั้นบ่
อาบน้ำเด้อ
เออ งามแท้เด้ออันนี้ สีชมพูลูก เอาสีชมพู
พี่น่าก็เช็คอีกแล้วว่ะ อันนั่นอยู่
ไว้เจ๊น้องเนาะ โอ้ย เด้อ เด้อ หัวแล้วบ่าแล้ว อ่ะ หัวแล้ว
อยากนอน ของบ่นอนนะ ใส่อู่แล้ว
บัดเมือนอนเฮือนป้านอนสำมังแงงอยู่ติ
ใส่อู่ก้อยตานี่รับ
ก็ได้ยินแม่น้อยนะ ได้ช้องกันวาน
สังเห็นเลยเต็มปากเต็มคอ
เล่นนะมือเอาอะ ถ้าเห็นลุงเล่นแน่ ชูก็เล่นให้เด้อ
เปิดพัดลมให้ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
แม่น พัดลมบัดอายฮ้อนได้แหม
เอา
เล่นได้แล้ว
เมื่อคืนนี่บอกเพิ่นว่ามื้ออื่นเฮาลงรับมาน้องแจ็ค น้องแจ็คฮ้อนน่ะกะเพิ่นว่าหน้าตุ้ยนั่นบ่มีไฟบ่ กันว่ามีอยู่หามันหักฮ้อนเพิ่นน่ะ มีไฟอยู่หาบ่มีพัดลมบ่สิ
ซื้อใหม่แล้วเด้อลินเด้อ
มีอยู่พัดลมน่ะมันฮ้อนได้ดุ มันฮ้อน
มันฮ้อนตุ้ยเลยว่ะ
เย็นแน่ แป้งแช่เย็นมีแห้งแน่
ใช่บ่
ใช่แล้ว ใช่เรียบร้อยแล้ว
เท่าไหร่นี่มันเท่าไหร่
10 บาทเลยดินว่ะ บ่ได้แพง
โอ้ย
5,000 5,000
ขายถืกดีหมอดินได้ มันก็ดุบทุนได้ว่ะดิ
ไปยืมตุ้ยได้ป่ะเอ้ย
เออ เพิ่นสิยืมตุ้ยว่ามื้อนี้นะ
เพิ่นสิยืมตุ้ย เฮาขึ้นไปพุ่นเฮา เพิ่นยืมตุ้ยแล้ว
เล่นเล่นเด้อ ใครเห็น
พี่น้องเอ้ย
แม่เราเตรียมให้มาของกุ้งแล้วก็เพิ่มยังให้ไปนั่งเล่นแล้วอะ
อ้าวเนาะ
แม่อยู่ชื่อ
บ่เห็นหุ่ง
นั่งเล่นได้ มันสิเคยเฮ็ดงานฝีมือ
ไปจ้างเพิ่นกะ แต่ว่าจ้างเพนนี่เพียงมาเอาว่าละว่าซะหันละว่า อันนี้ละว่าเขาบอกว่านี่นะ เดี๋ยวนี้เพียงแต่แพงนะ
บ่นั่งหันกะย่า บ่นอน อย่าใส่แต่เสื้อ อย่าใส่แต่เสื้อ มานั่งพี้
มุดได้ลูกละ
โอ้ยแจ็ค ห่มม่วงอันเฮือนเจ้าเฮือนใหม่เจ้ายังบ่ได้อันแล้วบ่ คือหนีขึ้นเฮือนป้าตลอด
ช่วงนี้ต้องอันว่าอันอาศัยเฮือนป้าก่อนเนาะวินเนาะ
<laughs> หนีไปแต่ทีบติ
โดย
ป้า อากาศก็หนักหน่วงดีเด้อพี่น้องเอ้ย
มันเด้อ
แบบว่า
อยู่เพื่อนเจ้ามันไทยแน่เนาะ
มันบังแน่เด้
พับลงโลด
เก่าก็ไปอยู่พุ่นเด้ อยู่อู่ยังห่มไม้เย็นอยู่
บ่ อากาศนี่ตื่นเช้าขึ้นมานี่เห็นแดดนี่แม่นฮ้อนโลดได้พี่น้องเอ้ย
8 โมง
8 โมง ฮ้อนเลย
ฮ้อนเนาะ แหมเนาะ
โอ้ อยู่ทางอื่นเป็นคือกันบ่พี่น้องเนาะ พี่โลกสิเตะบ่จักอะไร
ไปหาหน่อไม้ก็บ่พอ แกงก็พกขึ้นมา
ตาย สั่งไปหาแท้
ฮ้อน
แกงบ่
อะไรจังแกง
เอาถ้วยหนึ่งได้อยู่ เออ นี่แล้วก็ยาปลาไม่หัน
บ้านอาหารจำแจ่ว
ไปจำ
อย่ามาลูก อย่ามาพี่
นี่ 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 กินข้าวแล้วบ่ลูก กินแล้วบ่
ยังบ่ได้กิน แม่หุงข้าวไว้ค่ะ
แม่พาข้าวให้ก่อนเด้อ
ลินสิกินบ่
นึ่งข้าวเพื่อมงเพื่อมาอยู่บ่ลิน
หุงข้าวเพื่อหมาน้อยอยู่
บ่ดิ เพื่อหมาน้อยอยู่
เพื่อหมาน้อยอยู่
หมาน้อย
พอดีได้เนี่ย เอาหมาน้อยอันเบะเบะข้าวหุงให้กินโดด
แม่นเลย
เนาะ เจ้าบ่ต้องป้อนเนาะ เจ้าบ่ต้องป้อนข้าวแล้วเนาะ บ่กินแล้ว มันเบื่อแล้วเนาะแจ็คเนาะ กินแต่ข้าว กินข้าวกล่องบ่แซ่บเลย
เบิดกล่องนี่เนี่ย มันยังอีกเทื่อนึง ป้อนเพิ่นสินะ
มันเป็นเลือดน้ำเดินยังไงนี่
โอ้ย ยังคั่นอยู่
คั่นเนี่ย
น้อยเดียว
บาทเดียว
เอานี่นะ แล้วก็ใส่
สมันเนาะ สบายลูกมันน้อยเดียวก็อยากคั่น
บาทเดียวแล้วก็
คั่นนะ เลือดเฮานี่ได้ มันชวนเฮานี่
เฮ้อ ຢ່າມາ ຢ່າມາກິນເຂົ້ານຳຕຸ້ຍຫັ້ນໄປນີ້ ຕິບເຂົ້ານີ້ນະ. ມີມຸກແລ່ນອີກນີ້.
ແລ່ນເບິ່ງກ່ອນ.
ຕາຍ.
ໄປເບິ່ງກ່ອນ.
ເວົ້າໄປ.
ຫົວແຕ່ສາວຂະບູນເອົາໃຫ້ຕະກີ້ພຸ້ນນະ.
ຫົວແຕ່ງານແຕ່ງສາວລຳພອນ.
ຢູ່ໄດ້ຢູ່ດີແທ້.
ເພິ່ນແບ່ງມາໃຫ້.
ໄວ້ນຳນີ້ ໄວ້ຍັງແມງວັນແລ່ນຂຶ້ນມານຳຫຼັງ.
ເພິ່ນເອົາມາໃຫ້ດອກເດ້.
ອັນນີ້ ເຕະເບິ່ງເດີ.
ບໍ່ກິນກາແຟເຂົ້າໄປບໍ່ຢາກກິນໄໝ? ມາກາແຟມັນເຫຼືອກົ້ນກະປຸກໂລດ ໃສ່ນ້ຳຫັ້ນເລີຍ.
ເອົ້າ ນັ້ນບໍ່ນີ້
ແລ້ວກໍເອົາກະປຸກມາໃສ່ໃຫ້ປາແດກ ໃສ່ປາແດກ ກາເຟດຳ.
ຖ້າໄດ້ກິນ
ກິນໃນກະຊັ້ນບືນໆນັ້ນນະເຊີເນາະ ຄືແມ່ເຊີນີ້.
ອັນວ່ານີ້
ມັນກ້າງກັນບໍ່
ວ່າແໜ້ນທ້ອງ ແໜ້ນທ້ອງ ໄປຫາຊື້ຢູ່ທີ່ໝາດບໍ່ມີເດ້ປ້າ ອັນຄືເຮົາ
ນ້
ຳຜັກກັນເດ້.
อืม
ເພິ່ນວ່ານີ້ນະບໍ່ມີ
ບໍ່ມີບໍ່
ເພິ່ນຢາກກິນຕົວນັ້ນ ວ່າເພິ່ນມາກິນຕອນເຊົ້າມາທ້ອງເພິ່ນມ່ວມ.
ຊື່ໆບໍ່
ມາຈອກມາ
ເພິ່ນນະກິນ
ກ້າງມັນກໍຢາກແລ້ວ ເອົາຊິມ
ແມ່ກິນແມ່
ທາງເຮົາວ່າກິນນັ້ນກໍບໍ່ກິນກາເຟ
ເອົາໃໝ່ ເອົາໃໝ່
ຈັ່ງນັ້ນ ກິນນັ້ນໄຄກວ່າກາເຟຊິໄດ້ ໄຄກໍກິນນັ້ນເນາະ ຄືເບົາຄືຫຍັງແນ່ຊິໄດ້ປະ
ກິນ ກິນໄດ້ທຸກຢ່າງ ຕຸ້ຍເອີຍ ກິນໄດ້ ຂົມບໍ່? ດິນ ຕຸ້ຍກິນແປ້ ໃສ່ຕູ້ໄວ້ ມັນເຢັນນະບໍ່?
ເຢັນແລ້ວ.
ເອີ ຢ່າວ່າມັນຮ້ອນ.
ກິນບາດດຽວບໍ່ຈ້ະ?
ບໍ່ແລ້ວ ຢາກກິນບາດດຽວກໍບໍ່ໄດ້ຫຼັບໄດ້ນອນເດ້ເນາະ.
ນະ ຍັງຊິທົນໄດ້ແລ້ວນະ ຍັງຄືເກົ່າ.
ເຄີຍກິນຢູ່ ນອນຄືເກົ່າ.
ນອນຄືເກົ່າ <laughs> ມັນຍັງກາບໍ່ແພ້ນະເນາະ.
ແພ້ລາວ ນອນຄືເກົ່າ.
ຍັງກາບໍ່ໄດ້ເລີຍນະ. ໃສ່ຕູ້ໄວ້ກິນເຢັນໆ ອາກາດມັນຮ້ອນ.
ລາວວ່າຍັງລາວເຂົ້າມາຢູ່ນີ້ເນາະ.
ຕຽມໝາກຫຸ່ງໃຫ້.
ນະ ມັນແມ່ຕຸ້ຍໄດ້ເນາະ.
ຄວາມຈິງເອົາແມ່ຕຸ້ຍນີ້ຂຶ້ນນຳ.
ແມ່ນແລ້ວ ແມ່ຕຸ້ຍ
ດຽວຢູ່ນີ້ໜັງເປື່ອຍເນາະເຊີເນາະ ອາກາດເຜົາເພິ່ນ.
ບໍ່ໄດ້
ປະສົມບັດເພິ່ນບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ໄດ້.
ຍັງສອບໜຶ່ງ.
ເອີ
ຫາໄດ້.
ແຄ່ນີ້ແຫຼະ
ເມື່ອພໍດີພໍ່ແຂກຫາຍເນາະເຊີເນາະ ພໍ່ແຂກວ່າຕຸ້ຍໄປໃສບໍ່ໄດ້ຫາ.
ເຈົ້າທີ່ໄດ້
ເຈົ້າທີ່ເດີມເລີຍວ່າ.
ທຳບໍ່ເຄນີ້ ນີ້ເດີ ອັນມາ
ຢາກແທ້ນີ້ ມາຍັງດິນບໍ່?
ເອົ້າ ນ້ຳເຮືອນກໍຍັງຢູ່ ອັນແມ່ອົບໄວ້ໃຫ້ຢູ່.
ໃຫ້ຕຸ້ຍກິນໄດ້ລູກ.
ໃຫ້ຕຸ້ຍຊິມເບິ່ງແດ່ ຕຸ້ຍເຫັນນ້ຳຫຼັງຫຼານ ຊິວ່າໄດ້ກວ່າແຂວມີຢູ່ບໍ່?
ນະ ມາໃຫ້ມັນ ໃຫ້ວິນເຫັນແດ່ນີ້.
ໄວ້ ຢ່າເຮັດນ້ອງໄດ໋ ນ້ອງຄາຄໍໄດ໋.
ຈັກມັນຍັງໄໝ ໄດ້ໝົດໃໝ່.
ວິນນະ ແກງຫົວບໍ່?
ແກງຫົວ.
ແກງຫົວ.
ຜົມປົກຕາເລີຍເຫັນບໍ່? ຊວນຕຸ້ຍຂຶ້ນໄປ ຊວນຕຸ້ຍຂຶ້ນໄປຂາຍຂອງດິນຢູ່ດອກ.
ໄອ້ຕຸ້ຍບໍ່ໄປ
ໄປຂາຍຂອງເດີ ຄັນເຈົ້າຢາກໄດ້ແປ້ງເຢັນນະ ໂຊກດິນ.
10 ບາດ.
ເງິນເດືອນນະ ປ່ຽນມາແປ້ງເຢັນນະແມ່ຕຸ້ຍນະ.
ເດືອນລະ ອັນວ່າເດືອນລະປຸກຕິ
ເດືອນລະປຸກ.
แล้วแต่ใส่เด้ เดือนละสองพุกก็ได้ แต่ว่ามันฮ้อนแฮงจ้ะ
ใส่ว่าเนาะ
บ่ข้าวใส่บ่ บ่ข้าวใส่บ่
เอาบ่ลูกข้าว
เอาข้าวเลยลูกเด้อ
บ่แม่นหยังไดสิ มันเด้ป้า
มันของเพิ่นมัน
แม่น มันมักแนวมันอ่อนได้ดินน่ะ
เบิ่งแน่ อ่อนหยังก็อย่าดอก เบิ่งเอาโลดตัวอย่าง
อันนี้
เป็นว่าแม่ตุ้ยท้องเปื่อย ดูไขมันละทับน่ะ
เออ กินดูเลย เออ
หนังจนเปื่อย
เห็นบ่ลูก หนังตุ้ยกินหลาย
เปื่อย
โอ้ย ท้องเปื่อย
อู้เลย
โอ้ย ตุ้ย
เห็นบ่ มีหยังมันท้องอยู่
ตุ้ยของแท้ ชมเชอ ของแท้แท้ว่าได้ไหม
แค่พักเดียวได้ค่ะ
เห็นบ่
นี่อีกได้ค่ะ
หลายพักดิ
หลายพัก
อนาคตน้องเชิบจักเชอนี่ อย่ารถ
ลูกเลยมีแต่คนเท่านั้นแหละนี่ พักนี่แม่นลุงจันทร์ พักนี่ลุงซีด
พักนี่อาอินติ
เลี้ยงคุณ โทรมาคืนนี่
เอาสินะ
ยังบ่ไปอีก
เอ้า
ไม่ได้
บ่ได้ไปดอก
เครื่อง
ให้มาช้าว่ะ
โอ้ย ดวงเพิ่นบ่ฮอดฝั่งไทยเด้พี่น้องเอ้ยนี่
เพิ่นว่ายังอีก ยังอยู่วันคานเพิ่นว่า
โอ้ย
ว่าลูกเอ้ย เป็นโทษเป็นหนี้หยังมาจ้า
ยังก็ยังบ่ผ่าน แบบว่ายังเพิ่นว่า คล้ายว่าพิมพ์เข้าคอมเนี่ยมันยังขึ้นชื่ออันเก่า มันบ่ได้เพิ่นว่า
อ้าว สั่งว่าแท้
แบบว่าบัตรนี่หัวใหม่ทุกอย่างเบิด เฮ็ดใหม่เบิดพาสปอร์ตนะ แต่ว่าบัตรพิมพ์ แต่ว่าเข้าไปบัตรเป็นหัวเก่าที่แบบว่า
เพราะว่าหัวเก่าเฮาน่ะบ่ได้ตีค่าเด้ แบบว่าคือความจริงเนี่ย บัตรคือบัตรแมงเชอร์เนี่ย บัตรเบิดอายุเนี่ย เพิ่นต้องฉีกทางเจ้าหน้าที่เพิ่นน่ะฉีกให้เฮาเองได้ แต่แบบว่าเพิ่นตีให้ว่าบัตรเล่มนี้ใช้บ่ได้แล้วสินะ แต่ว่าตัวของอาซิดนี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยัง ก็มันก็คือแบบอยู่ในระบบคอมเพิ่นคือเก่าสินะ
เพราะว่าอย่างตอนนั้นนั่น ตอน
เออ มันยากเนาะ
เพิ่นเฮ็ดบัตรอิหยังของเพิ่นเนี่ย บัตรแบบว่าเฮ็ดบัตรได้งานอิหยัง แบบว่าเป็นของอยู่ทางพุ้นเลยสินะ ป้า แบบว่าให้ทางเจ้านายเฮ็ดให้อยู่พุ้นน่ะนะ วันนี้แหละพิมพ์เข้าคอมมันน่ะขึ้นชื่ออันเก่าสิได้ มันน่ะยังเป็นบัตรหัวเก่าอยู่ตลอดสิ
โอ้ย บอกเรามาเฮ็ดนาตุ้ย
เอาหมวกอยู่
บ่ต้องไป
เอาอยู่
แล้วก็มีข้าว
มาเฮ็ดนาช่วยกันสิดอก
ถามเบิ่ง
ขายแล้วก็มา
หาขายแล้วว่าหาขายแล้วก็พอได้จ้างค่ารถมาแล้ว
โอ้ย จะแม่นยากเนาะ
แน่ว่าโทรหาเขาพ่อของนิ้วแน่ว่านั่งอยู่ห้อง บ่ได้ไปไส
หมู่ไปบ่ได้ยากปานนี้
นอนห้อง
พี่น้องเอ้ยเนาะ
นอนจ้างห้อง
หมู่น่ะไปเบิดคนเนี่ยยังสองคนคือเก่า
นั่นจักสิว่าละเมื่อยจักละเป็นหยังนาบัดนี้นั่นว่าแม่
บอกให้เรามาซะ
กวางนั่น
เมื่อยขึ้นสองคน
แล้วเมื่อยแล้วยังสองผู้เมียเนาะลูก
เดี๋ยวเนาะ เบิดเงินหลายเด้
นั่งฮ้องไห้อยู่เลยติ
เบิดเงินเลยกะ อันนี้เพิ่นว่าถ้าว่างมีวันค้านเพิ่นน่ะจักสิได้ได้ คันบ่ได้วันค้านน่ะอย่าซะว่ะ
คันสมมุติว่าไปปกติแต่กี้พุ่น
ได้ไปเด้อ
ได้ไปได้เงินฝากมาให้ลูกใช้แล้วเนาะ
ตั้งแต่แล้วเกี่ยวข้าวเนาะ เพิ่นว่า
แม่นแม่น
แต่ก็รอนั่นรอนี่อยู่หั่นนะ
โดย ไปไปไป ให้ได้ให้ได้ ไปไป มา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  ตุ้ย บ่เมือบ่ตุ้ย
ที่นี่ก็
โอ้ โดยโดยโดย บ่ โอ้ย คนอยากนอนนี่ เมือนี่นอนได้เลยนี่ เมือนี่นอนได้บ่ เออ
ใส่อู้บัดนี้เนาะแม่ให้กว่า
ลูกพาน้องเมือบ่ดอก พาน้องเมือบ่
นี่ของหวานคือหน่วยหนึ่งบ่
หน่วยเดียวพอแล้ว สิกินจังได๋แท้
แม่นลาอยากเอาเงินเงิน
ไปซะพี่น้องเอ้ย พาหมาน้อยเมือนอนดินอยู่เฮือนพุ่นแล้วเนาะ โดย โดย เอาหมากหนึ่ง หมากหนึ่งก็ได้ เพราะว่าสองก็ได้ มันมีหมากหนึ่งเดียวอยู่เฮือนนะ ไปๆ จ้า สบายดีเด้อป้าลุงเด้อ ลาเลยเด้อ โดย โดย บ๊ายบาย สบายดีจ้า ไปๆ ไปเด้อตุ้ยเด้อ ไปเด้อ อยากเมือก็เมือเด้อ สิมารับเอามาเมือบ่ เมือเลย พ่อแขกบอกให้เมืออยู่ ไปเลยๆ เออ โอ้ย เดี๋ยวมานึ่งข้าวนึ่งน้ำ
บ่ แม่ตุ้ยสิแกงงิ้วยังชอบหนึ่ง
ไป ไปใส่แกงงิ้ว
เด้อ เมือเล่นเด้อ เล่นในดิน
บ่เป็น เฮ็ดบ่เป็น
มาหนึ่งเด้อ ดินเด้อ มาหน่อยเด้อ
เออ เพิ่นเอาเนี่ยก็หลานกะ
เออ บ่
เออ
เอาให้พ่อเจ้าถือลงวัดเด้อลูกเด้อ
โดย
แค่นั้นเอาได้ถือลงวัดเด้อลูกเด้อ บัดพ่อลงใส่บาตรมันยัง